อย่าลืมกดปุ่มไลค์ กดปุ่มแชร์ กดปุ่ม Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มรูปกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารต่างๆจากทางช่องนะครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิก ที่เข้ามารับชมข่าวสารจากทางช่อง CNN สำนักข่าวชาวบ้านนะครับผม วันนี้นะครับเป็นวันที่ 12 พฤษภาคมนะครับ พศ 2513 นะครับ ผมมีข่าวสารอัปเดตนะครับจากทางกระทรวงการคลังนะครับ ผมวันนี้นะครับผม สถานะนะครับ ใครตรวจสอบดูนะครับสถานะนี้เงินเข้าแล้วนะครับ เช็คเลยนะครับ รับรวดเดียว 10,000 บาทนะครับผม โอเคนะครับสำหรับ สถานะอยู่ระหว่างการตรวจสอบช่องทางการรับเงินนะครับ เงินจะเข้าทุกวันอังคารนะครับผมหรือว่าวันนี้นะครับ หลายคนยังสงสัยนะครับว่าสถานะนี้นะครับจะได้รับเงินหรือไม่นะครับ ผมต้องขอย้ำกันอีกครั้งนะครับ ว่าสถานะนี้นะครับท่านได้รับเงินแน่นอนนะครับ ท่านจะไม่ถูกตัดสิทธิ์ใดๆทั้งสิ้นนะครับผม เพียงแต่ นะครับท่านต้องไปทำการผูกบัญชีพร้อมเพย์กับ เลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับผมเพื่อเตรียมรับเงินนะครับให้เรียบร้อย เพราะคลังไม่สามารถโอนเงินให้ท่านได้นะครับ อาจมาจากหลายๆสาเหตุด้วยกันนะครับผม สำหรับท่านที่ได้รับสิทธิ์นะครับแต่โอนเงินไม่สำเร็จนะครับ ปัญหาหลักๆ อาจเกิดมาจาก 5 สาเหตุนะครับ เนื่องจากนะครับผม1นะครับ บัญชีธนาคารของท่านนะครับ ถูกปิดนะครับผม2นะครับ บัญชีของท่านนะครับ ไม่มีการเคลื่อนไหวนะครับ เกิน 1 ปีนะครับผม หรือว่าท่านไม่ได้ ฝากถอนโอนเงินนะครับ ภายใน 1 ปีนะครับผมบัญชีธนาคารของท่านนะครับ ไม่ได้รับการเคลื่อนไหวนะครับ และข้อที่3นะครับผม ชื่อบัญชีไม่ตรงกับชื่อที่ท่านลงทะเบียนไว้นะครับผม คือถ้าเกิดท่านใส่ชื่อ พ่อแม่พี่น้องหรือว่าญาติท่านนะครับ ก็ให้ไปเปลี่ยนไปใส่ชื่อตัวเองนะครับผม และข้อที่4นะครับผมเลือกรับโอนเงินผ่านพร้อมเพย์นะครับ แต่ท่านยังไม่ได้ไปผูกบัญชีพร้อมเพย์นะครับผม ในกรณีนี้ท่านสามารถเข้าไปผูกบัญชีพร้อมเพย์ได้ที่แอปธนาคารนะครับ หรือว่าจะเข้าไปติดต่อที่ ธนาคาร ของท่านก็ได้นะครับผม และข้อสุดท้ายนะครับ ท่านเข้ามาแก้ไขข้อมูลแล้วนะครับ แต่ดันใส่ข้อมูลไม่ถูกต้องนะครับผม ในส่วนนี้นะครับผมก็ต้องเข้าไปแก้ ในส่วนนี้นะครับ น่าจะเข้าไปแก้ข้อมูลใหม่ไม่ได้นะครับ ผมแนะนำให้ ไม่ใช่ผมแนะนำนะครับ ทางเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันนะครับ หรือว่าธนาคารนะครับ แนะนำให้ท่านไปทำการผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ เพื่อ ให้ง่ายต่อการโอนเงินนะครับผม โอเคครับผมวันนี้ผมก็มีข่าวสารมานำเสนอเพียงเท่านี้นะครับผมสรุปนะครับ สถานะ อยู่ระหว่างการตรวจสอบนะครับ ช่องทางการรับเงินนะครับ ในวันนี้นะครับ วันอังคารท่านจะได้รับเงินนะครับ โอน 10,000 บาทนะครับ โอเคนะผมวันนี้ผมก็ นอกถ้าท่านไม่ได้รับนะครับ แปลว่า วันนี้คือชัวร์นะครับ ท่านจะได้รับเงิน แต่ถ้าท่านไม่ได้รับนะครับ คือ ข้อมูลที่ท่านให้ไปยังไม่ถูกต้องนะครับผม โอเคครับผมวันนี้ สำหรับวันนี้ผมก็มีข่าวสารมานำเสนอเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ สมาชิกที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตามนะครับผมและที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มรูปกระดิ่งนะครับผมเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารต่างๆจากทางช่องนะครับผมโอเคครับผมวันนี้ผมก็มีข่าวสารมานำเสนอเพียงเท่านี้นะครับผม โอเคครับผมก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ